เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดนะครับมันมีแพ็กเกจนี่ประดับทองขายด้วยนะครับ มาตอนบทไหนฝันร้ายเผื่อใครอยากจะจัดไปก็สามารถจัดได้นะครับ วิธีการได้ก็คือต้องผ่านฝันร้าย บทที่ 14:30 นะครับ เปิดบทที่ 5 มันจะเด้งขึ้นมาขายนะครับ บทที่ 14:30 นะครับ เอาตะกี้ไงกดกลับไปก่อนครับ อ่ะเนี่ยครับ 14:30 นี่ต้องผ่านบทนี้ให้ได้ยากอยู่นะ ไอเบนมันอมตะ 50 เทิร์น <laughs> ยากอยู่ยากอยู่ อ่ะพอผ่านเสร็จมันจะขึ้นมาถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีประดับทองก็สามารถจัดได้แต่ว่ามันสุ่มนะ มันเขียนอยู่ว่าสุ่มนะครับเนี่ย ก็มีว่าค่อนข้างแพงอยู่ ถ้าเกิดมันเป็นประดับ 6 ดาวเนี่ยหมีเชียร์เลยนี่ 4 ดาวเองอะก็ประมาณนี้กัน แต่ว่าอย่างบางคนไม่มีก็ควรจัดนะ แต่ว่าหมีไม่จัดอะหมีมี 4 แล้ว เดี๋ยวฟาร์มเอาเดี๋ยวก็ได้ 5 จบ ต่อไปเป็นในส่วนคำถามว่าฝันร้าย 15 ฟาร์มได้เงินเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปฟาร์มให้ดู แล้วก็จะมาบอกสำหรับผู้เล่นบางคนที่ยังฟาร์มฝันร้าย 6 ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อหมีฟาร์มให้ได้อยู่ โอเค ลุยเลย จัดไป
ปิดทาง
เอาจริงๆมอนถึกกว่าเดิมมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดนับตอน 11 1 กับ 10 15 เนี่ย ต่างกันเนี่ย โอ้ดีไม่ดีไม่ตายหมดมั้งเนี่ย ตาย โอเคครับ เรียบร้อยยังฟาร์มได้อยู่นะ ข้อดีของคือถ้าเกิดเพื่อนๆยิ่งฟาร์ม map ยิ่งไกลเนี่ย อะไรครับ เราก็จะได้เงินมากกว่าเดิมเยอะมากนะ ก็คืออนาคตก็คงเงินเหลือๆเลย ถ้าเกิดใครจบฝันร้าย 20 ได้นะครับ
แรงดาบ ฟาดฟันลม
แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ถึง 11 ก็ไม่ต้องรีบครับ เอาเป็นว่าดูเป็นปณิธาน ซึ่งแทโอก็จะฟัน 2 ทีไม่ตายตามสูตรนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวป่าแกตายแกก็ขึ้นมาเปี้ยงอยู่ดีนะครับ
คราวนี้ เป็นตาฉันสินะ คือเหยื่อของ
ไปไอ้ชิง
เฮ้ย
ลาก่อนครับ การอีกทีหนึ่งแถวเนี่ยมันเสียเวลาตรงแถวโอต้องตายเนี่ยแหละ จริงๆถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆมียอนฮี C6 ก็มาฟาร์มกล้าหาญก็ได้นะ มันจะได้เร็วกว่า เพราะว่ายอนฮีมันไม่ต้องมานั่งต่อรอตายอย่างนี้นะครับ
จะลงทันความชั่วร้าย
แต่ว่าแทโอก็พูดถึงก็เป็นตัว C2 ที่ประหยัดที่สุดแล้วนะ
พายุทมิฬเอ๋ย
อุ้ยว้าเรียบร้อยครับ ดูซิได้เงินเท่าไหร่ <coughs> โอ้โห เงินได้ 21,000 นะครับ ซึ่งเยอะกว่า 16 เยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ยิ่งไปไกลได้ก็ยิ่งรวยนะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ คำถามยอดฮิต ฝันร้าย 11 เอ้ย ฝันร้าย 61 ตอนนี้เริ่มมีผู้เล่นที่จะเริ่มไปฟาร์มฝันร้าย 6 แล้วไง แต่เริ่มไม่ไหวใช่ไหมครับ มีขออนุญาตมานำเสนอสักนิดนึง คือมันแค่ trick แบบ เล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้มองไง ถูกป่ะ อ่ะ เริ่มมา ทำไมเราต้องฟาร์มฝันร้าย 6 เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อน ฝันร้าย 1 ได้ประดับ4ดาว ตั้งแต่6ดาวไปเนี่ย ตั้งแต่6ดาวไปทำไมครับ ตั้งแต่6ดาวไปก็จะ drop 5ดาวถูกไหม แล้วก็ตั้งแต่11ไป drop 6ดาว แต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องฟาร์ม6ก็ได้ ฟาร์ม7ฟาร์ม8ฟาร์ม9ก็ได้ มีพูดถูกว่า คืองี้ เวลาฟาร์ม61อ่ะ monster มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเลย เพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วหรือไม่ทราบก็ไม่เป็นไรครับ นี่เห็นนะ ไอ้ monster พวกเนี้ยมันจะมีท่าบวกเกราะครับ เนี่ยมันเลยทำให้มันตายยากครับ บางทีเราส่อง skill ไม่ตายไง วิธีการฟาร์มก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวมีฟาร์ม61ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวมีไปฟาร์มอีก map หนึ่งให้ดู แนะนำครับ ใครที่ฟาร์ม61ไม่ไหวไปฟาร์ม81 เพราะว่า81 monster มันไม่สร้างเกราะแค่นี้ครับ มันก็จะส่อง skill ง่ายกว่า โอ้โห กล้าหาญมี damage ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าตะกี้ไป14-1ใช่ไหม เอ้ย 15-1 เข้าแค่ 18,000 เอง damage หายไปครึ่งนึงเลย เพราะฉะนั้น monster ยิ่งผ่าน map เยอะก็ยิ่งเก่งมากนะครับ ก็อันนี้เป็นการ test ให้ดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรจะทำ damage มาล้นๆมาสัก2ตัวให้ได้ครับ โฟกัสฟาร์มฝันร้ายได้แล้วชีวิตจะดีขึ้น
พายุทมิฬเอ๋ย พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
เรียบร้อยครับ ดูดิ ดูเงินดิ ต่างกัน โอ้โห ประมาณ 6,000 น่ะ 61 นะครับ อันนี้ 61 นะ เผื่อใครที่แบบฟาร์มไม่ได้ เพราะว่า monster มันเลือดเยอะใช่ไหม มันสร้างเกราะนะครับ ก็ให้ยกขยงลุยมาอีก2 map ครับ จะเจอ map 81 ซึ่ง 81 monster มันจะไม่สร้างเกราะครับ มันก็เลยทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ครับ เห็นนะ monster จะเป็นพวกโลโต้ ไอ้พวกกอบบินอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะบวกค่า critical ไม่ได้มีสร้างเกราะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นแค่นี้ครับ จบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมีไปฟาร์มให้ดูนะ กล้าหาญอาจจะกระโดดทีเดียวตายเลยก็ได้มั้งเนี่ย จัดให้ เห็นไหมเพื่อนๆ เหลือแค่ขีดเดียวเองเนี่ย แต่ไอตัวนั้นมันไม่ติดขีดก็เลยรอดไปนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็จะฟาร์มที่นี่ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็ประหยัดเวลา เนี่ยดูเวลาจบได้เลยจะเห็นเลยครับว่าค่อนข้างต่างกันอยู่
ไม่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่านี้แล้ว
แต่ถ้าเกิด2 skill เท่ากันก็ไม่ต่างกันมาก เพราะว่ามันต้องไปรอแทโอตายก่อนเนี่ยแหละ หมียังคิดอยู่เลยเดี๋ยวยอนฮีหมี C6 เอายอนฮีมาฟาร์มแทนแทโอดีกว่า มันจะได้ไม่เสียเวลาแบบลง2 skill ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันน่าจะประหยัดเวลากว่านะครับ แต่ว่าตัวละครที่ทำแล้วคุ้มยังไงก็แทโออยู่ดีเพราะว่า C2 ไงมัน4 skill อ่ะมันการันตีจบฝันร้าย20ได้เลยครับแบบฟาร์มได้แน่นอนนะเพราะมัน4 skill ไงใช่ป่ะล่ะ ตัวอื่นมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อุ้ยดีไม่ดีแทโออาจไม่ต้องเส้นสังเวยว่ะนี่ล่ะมาดิเจอพลังอดีตจักรพรรดิหน่อยนี่ไม่ต้องนี่ครับ ไม่ต้องตายครับก็ตายเพราะ monster มันค่อนข้างบาง เห็นไหมแค่21 turn เท่านั้นเองประมาณ50วิเร็วกว่าเดิมเยอะก็ประมาณนี้แหละครับ อาจจะแบบเป็นเทคนิคสำหรับผู้เล่นนะที่แบบฟาร์ม61ไม่ได้ก็มาฟาร์ม81แทนแต่ว่าถ้าเกิดบางคนที่ ยังฟาร์ม11ฟาร์ม map ฝันร้าย1 61 11 1ไม่ได้ก็ไปดูไกด์ที่หมีทำได้ครับหมี test ให้ทุกตัวละครหมดเลยอะลองไปดูตรงนั้นได้ครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยเวลาฟาร์มอย่าลืมใส่น้องดอสด้วยนะครับน้องดอสกับน้องกระต่ายด้วยนะครับน้องเอลิเนี่ย drop การ์ดเนี่ยอันนี้ช่วยได้การ์ดทองทุกวันอะ เนี่ย เครื่องประดับคือหมีไม่ได้บอกทุกวันนะคือมันแล้วแต่ดวงคนอะเอาอย่างน้อย 3-4 วันก็ต้องมีสักใบหนึ่งอะหมีพูดถูกว่าต้องมีให้ drop สักตัวเนี่ยอย่างหมีนี่หมีก็ drop เนี่ยให้ดูเนี่ยวาเลซ่าอีกตัวหนึ่งในวันเนี้ย เนี่ยได้มีไอ้นี่อีกตัวด้วยเบลลิก้านี่ให้ดูเลย ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ